สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับแหม <laughs> มาร่วมเฟรมทันที สาม สี <laughs> คลิปนี้ก็ตามกระแสตอนนี้ที่บอกเลยว่าเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์ทั่วโลกนะครับ ให้การตอบรับ ในเชิงบวก บวกแบบโคตรจะบวกอะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าซื้อ <laughs> ทั้งที่ราคานะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเลยว่าตีเป็นเงินไทยประมาณสักแสนสองหมื่นห้าพันบาท นะครับ ซึ่งไม่รู้เอาเข้าไทยแล้วจะราคานี้หรือเปล่านะครับ อาจจะมีการ up เรื่องของภาษีภาษีอะไรเข้าไปอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นั่นก็คือ Apple Vision Pro นั่นเองครับ หรือว่าที่เราอาจจะเคยคุ้นตากันมาบ้างแล้วกับเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Vr นะครับ แล้วก็พวก Ar Vr ก็คือ Virtual Reality นะครับ กับ Ar คือ Augmented Reality แต่ปัจจุบันมีคำที่ถูกนิยามขึ้นมา จริงๆเป็นนิยามมาพักใหญ่แล้วนะกับคำนี้ก็เรียกว่า Mixed Reality ก็คือเอา Vr กับ Ar รวมกันนะครับ แต่ว่ากลไกการทำงานของ Apple มันจะดูแบบ เป็นการทำงานแบบ เอ็ม Ar แบบที่ใช้กล้องในการตรวจจับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรคือ Ar อะไรคือ Vr นะครับ Vr คือคำแรกที่เราเห็น Vr Vr คือ Virtual Reality มันคือการที่เราเหมือนกับเราสวมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในโลกเสมือน โดยการที่ตัวแว่น นะครับทำหน้าที่เป็นโลกเสมือนที่ตามองเห็นนะครับ ถ้า คุ้นกันก่อนหน้านี้ Samsung เคยทำตัว Samsung Gear Vr มาก่อน ในหลายปีก่อนแล้วนะครับ มีการร่วมกันกับพวกบริษัทอย่างที่ชื่อว่า Oculus นะครับ ตอนหลังๆเนี่ย Oculus ก็โดน Facebook ซื้อไปก็เลยกลายเป็น Meta Meta Quest สอง ที่ผมซื้อมานะครับ เพื่อนๆบางคนยัง ถามผมเลยเมื่อไหร่ผมจะรีวิว <laughs> ผมยังไม่รีวิวสักที นะครับจนกระทั่ง Quest สาม มาแล้วนะครับ นั่นคือ Vr ครับ เป็นการที่เราสวมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็คือจะเป็นแว่น ทำให้เราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือน ซึ่ง บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าใส่แล้วมึนหัวนะครับ เกิดอาการที่เขาเรียกว่า motion sickness นะครับ เป็นอะไรที่หลายคนเล่นพวก Vr แล้วเป็นนะครับ Sony ก็ทำ Vr นะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ก่อนหน้านี้ Sony ก็จะมี Vr ที่เป็น เป็นตัว PlayStation Vr อันแรกนะครับ ปัจจุบันที่มาใช้กับ PlayStation ห้าเนี่ยเป็นเป็น Vr เวอร์ชันที่ สอง แล้วนะครับ ขนาดอะไรรูปร่างมันเล็กลง เวอร์ชันแรกเนี่ยมันเยอะมากสารพัดเซ็นเซอร์ที่ต่อสายระยงระยางเกะกะมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ลำบากนะครับ แล้วก็ใน Meta Quest หนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับ ตัว Oculus Quest หนึ่ง ก็เป็นแบบเดียวกันก็คือต้องต่อสาย พอมาเป็น Quest สอง ที่อยู่ในมือผมนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู ขนาดมันก็เล็กลงนะครับ ก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า Vr ผมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน นี่ผมซื้อมาเนี่ยผมผมซื้อ option ที่เป็นกล่องมาด้วยนะครับ ราคามันก็ แล้วแต่ set box ที่เราซื้ออะว่าเราซื้อ set box แบบขนาดไหน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก ผมซื้อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมานะครับ ยี่สิบแปดกิกะไบต์อะนะ ตัวที่ซื้อจะมี option เสริมก็คือตัวนี้ ตัว Bobo Vr มันจะเป็นตัวสวมอันเนี้ย มีตัวปรับข้างหลัง ก็ล็อกให้มันแน่นให้มันกระชับขึ้นนะครับ แต่จากที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ตกอยู่ประมาณ สองพัน มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้แหละคือตัวมันที่ผมพูดถึงคือ Vr นะครับเขาก็จะมีจอยสติ๊กมาให้ด้วย เป็นจอย control นะครับทำหน้าที่แบบว่าเหมือนเป็นมือเราอะในเกม ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้นตัวพระเอกก็คือตัวนี้ เพราะว่าตัว Quest สองเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมาต่อ กับมันแล้วไม่ไม่ต้องมานั่งต่อจอต่ออะไรไม่ต้องต่อมือถือทุกอย่างคือ ตัวมันเองทำงานได้เลยนะครับ เนื้อแท้จริงๆก็น่าจะเป็น Android เวลาใช้งานก็สวมเข้าไป ประมาณนี้ แล้วเราก็จะไปอยู่ในโลกเสมือน ตัวนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ connect ผ่าน Wi-Fi ได้ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้บอกก่อนนะครับ ว่าไม่ไม่ใช่เวอร์ชันเดิม ผมติดตัวพัดลมเข้าไปด้วยเห็นไหม พัดลม เพื่อดูดอากาศ จากข้างล่าง ขึ้นข้างบนเพื่อถ่ายเทอากาศที่เกิดความร้อนไม่งั้นเดี๋ยวเลนส์ข้างในมันจะแบบ เป็นฝ้าความร้อนนะครับ ตัวที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ขอบตัวนี้ก็ก็ไม่ใช่ของเดิมเหมือนกันนะ เป็นเป็นชุดที่ซื้อมาใส่เพิ่มเพื่อให้มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระชับมากขึ้นแล้วก็มีตัวตัว grille ตัวนี้เป็นซิลิโคนปิดตรงร่องจมูกเพื่อให้ไม่มีแสงลอดเข้าไปนะครับ โดยตัวนี้ก็จะมีแว่นที่เป็นมีกล้องอยู่ข้างหน้าสองอันนะครับ แต่ว่าเป็นกล้องอินฟราเรดเป็นลักษณะกล้องขาวดำจับวัตถุ ข้างนอก สภาวะแวดล้อมข้างนอกนะเวอร์ชันแรกไม่มีแต่นี้เวอร์ชันสองมีเวอร์ชันสามล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเป็นกล้องสีนะ หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกับตัว Vision Pro ของ Apple นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า Vr ซึ่ง เรา เอ่อจะไม่เห็นโลกภายนอก แต่จริงๆแล้วอ่ะในในความเป็นจริงตอนนี้ ตัว Vr มันก็จะใช้กล้องในการจับให้เห็นโลกภายนอกแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วน Ar Ar ก็คือ Augmented Reality Augmented Reality คือการที่เราเอาโลก Virtual ซ้อนเข้ากับโลกของความเป็นจริงนะครับ เพื่อนๆอาจจะนึกได้ว่าก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเกมพวกโปเกมอนจำได้ไหมสมัยก่อนก็จะมีแบบเอามือถือไปส่องตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปจับโปเกมอนกัน นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเป็น Ar เป็น Augmented Reality หรือว่าวันนี้ที่ Apple ชอบทำก็ให้เราไปส่อง เอามือถือมาส่อง พวกอุปกรณ์อะไรของ Apple แล้วเสมือนว่ามันมีของอยู่นั้นอยู่ตรงโต๊ะเราอยู่ตรงไหนเราอะไรเงี้ยหรือว่าพวกซอฟต์แวร์ของพวก อีเกีย เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยเอาไปวางในพื้นที่บ้านเพื่อจะได้ดูก่อนว่าเฟอร์นิเจอร์พวกนั้นเหมาะสมกับบ้านเราหรือเปล่า ลักษณะแบบนั้นก็คือการเอาโลกเสมือนไปซ้อนบนโลกความเป็นจริงอันนี้ก็คือ Ar ครับ Augmented Reality ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบอกก่อนครับว่ามันจะมีพวกแว่น Ar ทำออกมาขายเอาอีกแล้วเห็นไหมป้ายใหญ่แล้ว ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Rokid นะครับ รุ่นเวอร์ชันคือเวอร์ชัน Air Rokid Air ก่อนหน้านี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นกับ Nreal Air นะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Xreal แล้วนะ นี่ข้างในมาแค่นี้เองนะครับ มีสายตัวนี้จะต้องต่อกับมือถือ เพราะฉะนั้นมันจะมีสาย Type C มา ไปเร็วๆนะ ผมไม่ได้มารีวิวอุปกรณ์ ผมอยากจะพูดถึงตัว Apple มากกว่านะครับ ก็เลยอยากให้เห็นภาพก่อนที่จะพาเข้าไป นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็มีแค่เคสตัวนี้แล้วก็ตัวแว่นกับสายนะครับ หน้าตาประมาณนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่ขนาดเล็กลงอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เราเห็นตัว Vr ของ Oculus Quest หรือว่า Meta Quest สองเนี่ย มันใหญ่ใช่ไหม ตัวนี้เหลือแค่นี้ เนี่ยสวมเข้าไปประมาณนี้ แต่มันจะดูล้ำๆหน่อยนะ ถ้าเป็นตัว Xreal หรือว่า Nreal Air เนี่ย มันจะดูเหมือนแว่น Ray-Ban เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แต่ตัวนี้มันจะดูแบบ เอ่อเป็นล้ำๆหน่อย ลักษณะเป็นประมาณนี้ นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมี micro OLED นะ micro OLED ข้างในในจอ แล้วก็มีเลนส์สะท้อนขึ้นมานะครับทำให้เรามองเห็นจอข้างใน เวลาใช้งานเราก็ไปต่อพวก iPad เพราะมันเป็น Type C ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าไปต่อพวก Android ก็ต้องเป็นต่อตัว Android ที่มีความสามารถในการต่อ Type C ออกมาเป็น เป็นอะไรเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าเป็น Xreal หรือ Nreal Air ก็ จะไปต่อกับพวก iPhone ได้ไหมก็ต้องมีออปชันเสริม ตัวแว่นพวกนี้เนี่ยมันสามารถจะ ทำให้โลกเสมือนไปอยู่บนโลกความเป็นจริงได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า Ar ถามว่าเราเอาไปทำอะไรกับมันได้บ้างกับพวกคอนเทนต์ที่เราจะมาดูในตัวแว่นพวกนี้ก็ปัจจุบันก็น่าจะเป็นพวกเกม หรือว่าการดูพวกคอนเทนต์วิดีโอสตรีมมิ่งอย่างพวก Netflix YouTube อะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่าผมดูไหมในปัจจุบันยอมรับว่าผมก็ดูอยู่ในนั้นนะครับแม้กระทั่งพวกเกมที่ผมเล่นอยู่ในตัว Oculus Quest สอง นะครับก็บอกเลยว่าสนุกมากนะมันทำให้เราได้ออกกำลังกายนะผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าผมเล่นอะไรไปบ้างอย่างพวก Body Combat เหมือนเราออกกำลังกายจริงๆนะครับแล้วก็พวก Beat Saber อะไรเงี้ยฟันดงฟันดาบมันเป็นอะไรที่แบบออกกิจกรรมท่าทางได้ แบบจริงๆเลยนะอันนี้ผมบอกเลยว่าดีต่อสุขภาพมากๆนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งดี ถามว่าแล้ว Ar มันจะทำได้ไหมจริงๆ Ar มันก็ทำได้นะครับซึ่ง ในตัวแว่นที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้อย่าง Rokid Air หรือว่าจะเป็น Xreal Air อะไรพวกนี้มันเป็นลักษณะของ Ar มันก็จะเห็นโลกความเป็นจริงโดยผ่านเลนส์ มันมันคือมองเห็นจริงๆด้วยตาเปล่านะครับแต่ว่าในส่วนของ Apple เนี่ย เขาจะทำในอีกลักษณะหนึ่งก็คือเขาจะทำในลักษณะที่ผมจำลองจากตัวนี้แล้วกัน ตัวแว่นของ Apple จะมีมีกล้อง นะครับจับภาพภายนอกเข้าไปแสดงผลข้างใน นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนเรามองเห็นโลกภายนอกจริงๆนะครับ ถามว่าแล้วแว่นของ Apple เนี่ยไอตัว Vision Pro มันดียังไงต้องบอกก่อนว่า ราคาแสนสองหมื่นห้าพันบาทในมุมมองผมนะ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยถามว่าแพงไหมผมว่ามันแพงแต่คุ้ม มันแพงแต่คุ้มผมบอกเลยแล้วก็อยากได้ไหมอยากได้ <laughs> เหมือนซื้อรถคันหนึ่งนะเหมือนซื้อมอไซค์ประเภทแบบว่า อะไรอะมอไซค์แบบ ซีซีประเภทสามร้อยซีซีคันหนึ่งอะเออประมาณนั้นเลย <laughs> แต่บอกเลยว่ามันมันเจ๋งจริงครับ ตรงที่ว่า มีความคมชัดของจอสูงมากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแว่น Vr ที่ผมใช้อยู่หรือว่า Ar เนี่ยต่อข้างมันจะมีความละเอียดของจอเนี่ยที่เรามองเห็นนะครับอยู่ที่ สองเค นะครับหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น สองข้างรวมกันอาจจะบอกว่า สี่เค ก็ได้ ถ้าจะพูดกันอย่างนั้นจริงๆ แต่จริงๆ เวลาเรามองกันมันก็มอง สองเค นั่นแหละ แต่ในตัว Apple เนี่ยเขามีความละเอียดต่อข้างเนี่ยระดับเกินกว่า สี่เค ต่อข้างนะต่อข้างนะ แล้วจอก็มีความคมชัดมาก แล้วก็ต้องยอมรับว่าเลนส์ที่เขาเอามาใช้ในการผลิต เพราะพวกนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะต้องมีเลนส์ เหมือน Ar เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นใน Rokid Air ก็มีเลนส์นะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเลนส์อยู่ เลนส์ก็คือจะเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพมากๆ งั้นเรื่องของราคามันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า แว่นของ Ar กับ Vr พวกนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าด้วยราคาเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้มันไม่สามารถจะทำคุณภาพที่ดีมากๆได้ นะครับ อย่างใน แว่นของ Quest สองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความละเอียดเนี่ยมันสู้ตัว Micro โอ แอล อี ดี ของฝั่ง Rokid Air หรือว่าตัว Nreal Air ไม่ได้ ความคมชัดมันสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถามว่ามันชัดกว่าในยุคแรกๆไหมบอกเลยว่าชัดกว่าครับ สิ่งหนึ่งที่ได้เจออีกคืออะไรคือในเรื่องของตัวเลนส์ครับเลนส์มันอาจจะยังมีความรู้สึกว่าใสไม่พอ แล้วก็ขอบของตัวภาพที่เรามอง เวลาเรามองภาพเรามองโฟกัสตรงกลางใช่ไหม ขอบด้านข้างเนี่ยมันจะมีความมัวอยู่นะครับ ยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่ไป test ตัว Vision Pro ทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่า เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆ แสดงว่าภาพมีความคมชัดมากๆ รวมแม้กระทั่งถึงในเซ็นเซอร์ที่ Apple ใส่เข้ามาจะมีลักษณะที่เขาใส่ที่เขาเรียกว่า eye tracking เวลาลูกตาเรามองไปทางไหนเนี่ยมันเกิดการโฟกัสที่ตำแหน่งตาเรา ในตัวแว่นของตัว Apple อ่ะข้างในมีกล้องจับตาเราด้วยนะ เพราะมันจะรู้ว่าเราเนี่ยมองไปทางไหน เพราะตอนแรกที่เราใส่มันจะต้องมีการ calibrate calibrate โดยการที่เรามอง เราใช้ท่าทางในการจีบนิ้วเพื่อสั่งงาน นะครับสำหรับ Apple จีบนิ้วคือสั่งงาน มันจะมีกล้องจับด้านล่างด้วย เราก็แค่จีบนิ้ว นะครับ ถามว่า Oculus Quest สอง ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Remote Control ก็ได้ในการสั่งงานพวก ยูทง YouTube อะไรประมาณนี้ผมสามารถจะสั่งงานได้ นะครับ พวกนี้เวลาใส่เข้าไปก็จะเหมือนเราเราดูดูหนังที่แบบว่าจอใหญ่ระดับ สองร้อย นิ้ว ก็ยอมรับว่าภาพใหญ่ดูแล้วเต็มตามาก เวลาเรานอนดูอะไรคอนเทนต์นี่คือแบบฟินมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของตัวคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาอย่างผมผมก็มีนะ ก็อาจจะต้องตัดเลนส์ เข้าไปใส่นะครับ อย่างในฝั่งของ Apple เนี่ยเขาจะใช้เป็นเลนส์ที่ประกอบเข้าไปกับตัวตัวขอบตัวนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กถอดเข้าถอดออกได้ ซึ่งของตัว Quest สอง ก็ทำได้เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกด้วยคุณภาพของราคาเนี่ยมันก็เลยทำให้เลนส์ที่มาใส่กับตัว Quest สอง อาจจะยังไม่ได้ดีนัก เพราะฉะนั้นความคมชัดมันก็จะจะยิ่ง ดูเบลอขึ้นไปอีกเวลาใส่เลนส์เพิ่มนะเวลาผมเล่นผมเลยไม่ใส่นะครับ แต่ว่าในของ Apple เองเล่นเล่นเล่นใช้เลนส์ของซ้ายเลยนะ <laughs> โอ้โหแรงเลนส์โหด ก็ตามราคาแหละครับ ไม่แปลกใจอะราคามันแสนกว่างั้นเลนส์ที่เอามาตัดผมว่าก็หลักพันน่ะหลักหลายพันดีกว่าอย่าเรียกว่าหลักพันนะครับ โดยการทำงานก็เลยกลายว่ามันสามารถเอามาต่อกับอุปกรณ์หลากหลายอย่างของ Apple ได้นะครับ ใน Present ของทางฝั่ง Apple เองนี่ถึงขนาดแบบว่า ทำเป็นลักษณะแบบ continuity นะลิงก์เข้าไประหว่างตัว MacBook iPad iPhone ทำงานได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบดูแล้วแบบหวือหวามากๆนะครับ แล้วหลายคนที่ไป test ในงานทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าไม่มีอาการ motion sickness เลย คือแบบหันไปหันมาแล้วไม่มีอาการเบลอเกิดขึ้น ไม่มีการถอดมาแล้วรู้สึกว่ามึนแล้วจะอ้วกอะไรประมาณนี้ ก็ ยอมรับว่า Apple มีข่าวจะเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งมาปีนี้ก็เปิดในตัวเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ขายจริงก็คือประมาณต้นปีหน้านะครับ ขายที่อเมริกาก่อนบ้านเราเนี่ยคงต้องรอดูต่อไป แต่ผมว่าจากกระแสตอบรับที่คนทั่วโลกให้ คอมเมนต์มาเนี่ยดูไปในเชิงบวกหมดเลยนะครับ แล้วถามว่าทุกคนซื้อไหม ทุกคนเลยนะ ที่ผมฟังหรือว่าดูมาจากในอินฟลูเอนเซอร์กับยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือทุกคนพูดเหมือนกันมาซื้อครับ ก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าด้วยเพราะเขาเขาได้มีโอกาสลอง แต่การที่เขาได้ไปลองเนี่ยถามว่าเขาได้มีโอกาสในการบันทึกวิดีโอไหมก็คือ Apple ไม่ให้นะครับ Apple ไม่ให้ได้แค่ลอง แล้วก็ลองเป็นลักษณะลองแบบตัวต่อตัวด้วยนะครับ ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วก็มีการพูดถึงวัสดุที่บอกว่าวัสดุ ไปในทางที่ดีมากด้วย ก็ยอมรับแหละผมว่ามันราคานี้มันมาวัสดุแบบก๊องแก๊งไม่ได้แล้วนะครับก็ประมาณนั้น แต่สิ่งที่เป็นคอมเมนต์ที่ทุกคนพูดถึงนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ครับ Apple ใช้แบตเตอรี่แยก ตัว Vr เนี่ยของตัวนี้ Oculus Quest สองเนี่ยแบตเตอรี่เขาอยู่ข้างในนะครับ ตัวชาร์จจะอยู่ตรงนี้เป็น Type C นะครับลำโพงก็จะมาแนวคล้ายๆกันลำโพงก็จะยิงเสียงออกมา Apple ตัว Vision Pro ก็จะเป็นลำโพงที่ยิงเสียง เข้ามาที่หูเราทำให้เราได้ยินโลกภายนอกอยู่ ไม่ได้แบบเป็นสวมอะไรเข้าไป เป็นลักษณะของ Spatial Audio หรือว่า Spatial Audio นั่นเองนะครับ เสียงรอบทิศ หรือว่าถ้าใครบอกว่าอยากส่วนตัวใส่ AirPods Pro หรือ AirPods เฉยๆก็ได้ก็ทำได้เหมือนกัน ก็ บอกเลยว่า โดยรวมถือว่าดี แต่จุดหนึ่งที่ถูกติงคืออะไรเรื่องของแบตเตอรี่อย่างที่ผมบอกพวกอุปกรณ์หลายตัวเนี่ยมันมีแบตเตอรี่รวมอยู่ในตัวอย่าง Quest สองก็อยู่ในตัวนะครับ อย่างตัว Rokid Air เมื่อกี้ที่เพื่อนๆดูไม่มีแบตเตอรี่ในตัว แต่มันต่อเข้ากับมือถือนะครับ มันใช้พลังงานไฟจากมือถือมาทำงาน แต่ของ Apple ตัว Vision Pro สองเนี่ยไม่ใช่ <laughs> Vision Pro มีแบตเตอรี่แยกออกไป MagSafe ติดเข้าไว้ที่หลังหัวเนี่ยแล้ว ใช้งานได้แค่ สอง ชั่วโมง ซึ่งคนก็บอกเหมือนกันว่าโอ้โหสองชั่วโมงเอง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการใช้คอนเทนต์นานๆก็อาจจะต้องมีการต่อจ่ายไฟเพิ่มเข้าไปที่ตัว power bank ของตัว Vision Pro นะครับ ก็ Vision Pro เท่าที่ผมเห็นตัวไอตัว power bank ที่มันใช้ก็ใหญ่พอสมควรนะ ก็เรียกได้ว่า ความหนักไปอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่เขาแยกแบตเตอรี่ออกนะครับ มีคนถามเหมือนกันบอกว่าแล้วมันหนัก ขนาดไหนสำหรับตัวแว่นตัวนี้สำหรับ Vision Pro เขาก็บอกว่าน่าจะประมาณพวก AirPods Max ผมว่าน่าจะพอๆกับตัวนี้ถ้าถามผม อันนี้อาจจะหนักกว่า เพราะอันนี้มีแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแยกแบตออกก็คงจะพอๆกัน ก็ โดยรวมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ครับ ในเรื่องของคอนเทนต์สำหรับตัว Vr ของตัว Oculus Quest สอง กับตัว Rokid Air ไว้เดี๋ยวผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่ง นะครับ เร็วๆนี้ผมจะได้ Nreal Air มาอีกอันหนึ่งนะ รอติดตามแล้วกันนะครับ สไตล์มาแว่นเป็น Ray-Ban เลย ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ แชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ได้ทราบผลวิดีโอคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า ประมาณนี้ครับ ไปละสวัสดีครับ